สุดเลยที่แพรรี่โพสต์ด่า คนบางคน
ด่าใครคะ
มันเกิดเรื่องอะไรคะ influ ท่านหนึ่งเราพูดแค่นี้
เดี๋ยวด่าใครตอนไหนก่อนมันหลายเรื่องหลายอย่างแล้ว
ด่า influ ท่านหนึ่งที่เขามีแฟนเด็ก
ว่า โอ้ไม่ได้ด่าเขา
มัน
ไม่ได้ด่าเขานะแล้วก็เห็นล่าสุดเขาก็ออกมาโพสต์คลิปแล้วเหมือนกันนะพี่พรใช่ไหมเขาก็ยังขอบคุณอยู่หนูไม่ได้ตั้งใจด่าเขาแต่หนูเห็นว่ามันมีกรณีแบบนี้
เป็นการเปรียบเทียบยังไงคะ ใช่ค่ะ
เยอะก็คืออินฟูที่วันหนึ่งแบบหมดกระแสหรือว่าอะไรแล้วก็จะมันจะพอดคล้ายๆกันก็คือออกมาร้องไห้เรียกร้องอะไรอย่างเงี้ยหนูไม่อยากให้ใครมาอยู่ในชะตากรรมแบบนี้แล้วอยากให้เข้าใจชีวิตว่าการทำแบบนี้นอกจากแบบว่า คนอื่นเขาจะไม่ได้มองเราแบบอย่างสงสารเอ็นดูเราแล้วว่าเขายังจะแบบสมน้ำหน้าเยาะเย้ยเราหนูก็เลยเตือนสติว่าในวันที่เรามีแสงมีอาชีพการงานที่หาเงินได้ง่ายๆเนี่ยสิ่งที่เราควรทำก็คือเก็บเงินแล้วก็ไปลงทุนหรือสร้างอาชีพอื่นๆสำรองที่มันจะทำให้เราแบบว่าวันหนึ่งพอเราไม่มีกระแสแล้วเรายังอยู่ได้และมีคุณค่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแทนที่จะมาร้องไห้อะไรแบบนี้หนูแค่อยากให้แง่คิดเขา
ค่ะ แล้วทางเรามีการได้คุยส่วนตัวกับเขาไหมคะ
ไม่ได้คุยหนูเป็นคนวิจารณ์อะไรตามข่าวหนูเห็นแค่ตามข่าวนำเสนอหนูก็เลยแบบหนูติดตามข่าวไงทีวีพูอะไรนำเสนอข่าวเขาอย่างเงี้ย
อ่า ค่ะ
ถ้าพี่พรจะมีปัญหานะคะพี่พรไปจัดการทีวีพูนะคะ
เออ
เนี่ยทั้งนั้นเลย
เออ
นะคะเพราะว่าสื่อต่างหากที่เอาไมค์มาให้หนูพูดค่ะพี่พร
คุณแพรรี่ขออนุญาตถามเรื่องน้องแม็กซ์หน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะได้ค่ะ
ยังไงบ้างตกลงเรื่องของเรา
กับระหว่างหนูกับเขาใช่ไหมตอนนี้ยังไม่มีอะไรนะคะเหมือนเมื่อกี้ที่หนูให้สัมภาษณ์ก็เหมือนกันมีคนถามว่าที่เงียบๆไปเพราะถูกฟ้องหรือเปล่าก็ยืนยันว่ายังไม่ได้โดนฟ้องแต่อาจจะโดนหรือเปล่าไม่รู้เพราะยังไม่เห็นหมายที่ไม่พูดเพราะว่ามันไม่มีประเด็นใหม่หนูจะเป็นคนแบบว่าถ้าเรื่องอะไรถ้าพูดไปแล้วก็ต้องจบไม่ใช่ไปซ้ำเขาหรือไปพูดอะไรที่มัน
ใช่
ไม่ได้มีประเด็นน่ะจะไปพูดอะไรก็หนูก็รู้สึกว่าหนูไม่พูด
ก็แปลว่าตอนนี้ก็คือแบบว่าเหมือนต่างคนต่างเงียบไปก่อนระหว่างเรากับเขาอะไรเงี้ย
เพราะว่ามัน ใช่ค่ะ แต่ว่าติดตามอยู่ไม่ได้ว่าทิ้งเรื่องนี้ไปถ้าตราบใดที่เขาไม่ได้ออกมาไลฟ์สดเขาไม่ได้แม่เขาลูกเขาไม่ได้ออกมาไลฟ์สดหรือพูดธรรมะอะไรที่หนูรู้สึกว่าอันเนี้ยสอนไม่ตรงอันนี้ไม่ใช่อันนี้เป็นการพูดถึงพระไตรปิฎกในแบบที่จะชวนให้คนเข้าใจผิดหนูก็จะพูดอีกอยู่ดี
อืม อืม
เพียงแต่ว่าตอนนี้เรื่องมันไม่ได้มีประเด็นเรื่องนี้แล้วเรื่องนี้มันเหมือนจะซาไปเยอะ
ค่ะ
แต่ประเด็นใหม่ตอนนี้คือมันกลายเป็นเรื่องที่เขาไปฟ้องร้องกันแล้ว
อืม
เป็นการต่อสู้กันเรื่องกฎหมายแล้วซึ่งหนูยังไม่ได้อยู่ในจุดนั้นเพราะหนูไม่ใช่ทั้งโจทก์หรือจำเลยแต่คนที่เป็นโจทก์อย่างอาจารย์อนันตชัยพี่ต้นอ้อพี่หนุ่ม
ค่ะ
เขาก็จบไม่ได้เพราะว่าเรื่องมันจะต้องเข้าสู่กระบวนการทางชั้นศาลที่เขาต้องไปสู้กันค่ะ
พี่แพรรี่มีได้คุยกับพี่หนุ่มบ้างไหมคะหลังจากที่มีเรื่องราวอะไร
เรื่องเชื่อมจิตนี่ใช่ไหมไม่ได้คุยส่วนตัวกันเลยค่ะไม่ได้คุยส่วนตัวกันแต่ว่ามีแบบพี่ต้นอ้อก็ชวนว่าวันที่1ไปให้กำลังใจพี่หนุ่มไหมเพราะหนูทราบว่าพี่หนุ่มเขาจะลงไปฟังการไต่สวนมูลฟ้องที่สุราษฎร์ด้วยตัวเองแต่ว่าหนูติดงานหนูก็บอกว่าไม่ได้ไปอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
อ่ะขอจะถามนิดนึงเมื่อวานสมรสเท่าเทียมผ่านแล้วเนาะคู่เรา
อ่า เท่าเทียมผ่านแล้ว
จะไปจดไหม
ดีใจเดี๋ยวหนูดีใจก่อน <laughs> พี่ก๊อฟถ่ายรูปหน่อยต้องดีใจก่อนค่ะอย่าเพิ่งว่าเราจะจดหรือไม่จดดีใจเพราะว่ามันเป็นหน้าประวัติศาสตร์ใหม่ของเมืองไทยเราแล้วก็แสดงความยินดีกับพี่ๆน้องๆชาว
เออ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 อ่ะ ค่ะ อ่าอ่าอ่า
LGBTQ ทุกคนที่วันนี้เราสามารถแบบก้าวแล้วก็มายืนได้แบบรู้สึกแบบสมภาคภูมิ
ค่ะ
อย่างเรารู้สึกถึงความเป็นพลเมืองอย่างเต็มที่ของเราเท่าเทียมกับชายจริงหญิงแท้ว่า
อืม
ฉันสามารถจดทะเบียนสมรสได้ฉันมีกฎหมายที่พร้อมจะคุ้มครองและปกป้องสิทธิของฉันแบบที่คู่สมรสที่เป็นหญิงชายเขาได้รับกัน
ค่ะ
เหมือนคู่เราอยากจดไหม
อืม เออแล้วตอนนี้
ถ้าในอนาคตถ้าในอนาคตหมายถึงหนูใช่ไหมคะ
ค่ะ
ถ้าในอนาคตยังคบหากันอยู่แล้วก็ยังไม่มีอะไรที่ทำให้รู้สึกว่าไปต่อกันไม่ได้ก็มีโอกาสใจหนูว่าอยากจดใครทุกคนก็ต้องอยากจด
อืม
เพราะว่ามันไม่ใช่เป็นแง่ว่าจดแล้วมันดูเท่จดแล้วมันดูว่านี่ไงฉันมีใบสมรสนะมันไม่ใช่มันเป็นเรื่องของกฎหมายที่จะคุ้มครองเราหลังจากนั้น
ค่ะ อืม
สมมุติเราจดทะเบียนกันไปแล้วทำธุรกิจกันเกิดหย่าร้างกันฟ้องร้องกันต่อไปชู้จะไม่ได้ฟ้องกันได้แค่หญิงชายแล้วนะคะเราจะเห็น LGBTQ
อืม โดน
ขึ้นศาลฟ้องฉ่ำเป็นชู้กันไอ้ใครที่แบบเล่นชู้ก็เตรียมไว้ต่อไปเราจะเห็น
โดนฟ้อง
LGBTQ ถูกฟ้องข้อหาเป็นชู้
เออ
ช่วงนี้เหมือนคู่เราสวีทกันมากขึ้นไหมคะ
มาก
เรียกผัวเรียกเมียกันอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ใช่สวีทเพราะว่า
เออ
ของหนูกับแฟนอ่ะเราไม่ได้อยู่ด้วยกันยังไม่ได้อยู่ด้วยกันแฟนเขาเป็นครูค่ะปีนี้เขาฝึกสอนแล้วก็นานๆทีอย่างเดือนหรือ2เดือนนั้นหนูจะได้มีโอกาสเจอเขาทีนึงฉะนั้นพอเจอกันมันก็ต้องฟีลลิ่งนิดนึงนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
อดอยากปากแห้งมันก็ต้อง
เออ
แต่เวลาเขาแซวเราแบบเขาเรียกเราลุงเนี่ยเราไม่ได้โกรธใช่ไหม
ใช่ไหมคะใช่ไหมครับพี่บอล ไม่ให้โกรธเรียกหนูเจ๊หนูอะไรหนูก็ไม่โกรธ
เออ
แต่ล่าสุดเห็นเขาเรียกผัวด้วย
อ่ะล่าสุดแต่งตัววันนี้
เออ
นางบอกว่าสวยเหมือนเทวดา
<laughs>
หนูก็จะพูดเทวดาบ้านแม่มึงสิ
เออ
หนูว่าอย่างนี้แหละดีมันจะได้คบกันได้นานๆโกรธจริงไม่เคยมีเพราะว่ารู้กันอยู่ด้วยกัน
หยอกกันแบบนี้มีการโกรธจริงหรืองอนกันจริงบ้างไหมคะ อืม
แล้วหนูชอบให้เขาเป็นแบบนี้ด้วยนะแสดงว่าถ้าเขากล้าหยอกเราได้ล้อเราได้หรือเอาเราไปโพสต์ในโซเชียลในอะไร
อ่าอ่าอ่า
เขาชอบโพสต์แซวเราอ่ะ
แสดงว่าเขา อะไรนะคะ
เขาชอบโพสต์แซวเราอ่ะ
เขามาโพสแซว
ใช่หนูรู้สึกว่าแบบนี้ดีกว่าเขาไม่กล้าเขาอายดีกว่าการที่แฟนเราอายที่จะพูดถึงเรา
อ่า
อย่าไปกลัวแฟนที่แบบแกล้งเราโพสต์ว่าเราอะไรอย่างเงี้ยเลย
มีโอกาสจะยกขันหมากไปขอเขาไหมคะ
จงกลัวแฟนที่แบบอายที่จะพูดถึงเราดีกว่า
มีโอกาสยกขันหมากไปขอเขาเลยไหมคะ
เออ
หนูว่ามีเปอร์เซ็นต์เป็นไปได้เพราะว่า
เออ
ล่าสุดนางที่หนูโพสต์แต่ว่าพร้อมจดทะเบียนสมรสแล้วนางก็บอกว่าอยากได้ก็มาขอ
ค่ะ ค่ะ
อ่า
ก็ไม่ติดนะคะ
อ่า
อย่างละ10
อะไรอย่างละ10คะ
เงิน10 ล้านอะไรประมาณ
อ่าแม่บุญทุ่มโม
พูดเล่นพูดเล่นพูดเล่น
โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะ คุณแม่รีบมาถ่ายภาพนึง